โล
แมลงจากธรรมชาติ
จ้ะ
อ่า หาสถานที่ที่อยู่ในป่าแบบนี้ ที่อยู่ในป่าในเขาอย่างนี้
มีน้ำมีอะไร
นี่มีน้ำมีน้ำมีอะไรเย็นๆ
ชมวิว
ลมพัด อ่าลมเศษอาหารในครัวเรือนของเรา อ่าเราใส่ไปเลย ในนั้นมีอะไรแป้ง
แป้ง
แป้งข้าวเหนียวมีข้าวบูดก็ได้อะ
ข้าวบูด
เศษข้าวเศษอาหาร
ข้าวบูดเศษอาหารอ่าเสร็จแล้วก็
อาหาร
กากน้ำตาล
จ้ะ
ถ้าไม่มีก็ใส่น้ำตาลทรายแดงเข้าไป
ต่างๆ
จ้ะ
แล้วก็ยำนะยำเลยครับ
อ่ะปิดเลย
ติดประมาณนี้ก็ได้
ที่นั่นแหละมันไข่ในเสีย
ถึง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 อาหารเลย
นี่ประมาณนี้ก็ได้
จ้ะ
นี่มือใหม่เลยนะสำหรับมือใหม่เลย
อยากลอง
ไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อไข่เลย
จ้ะ
นะทำเองเลยที่บ้าน
อยากลอง
อืม
นี่อย่างนี้ครับ
ลองสนใจสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บุญส่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอเค พบกับพี่บุญส่งนะครับ วันนี้พี่บุญส่งอ่าจะเปิดให้ดูนะ
ครับ
วันก่อนอย่าเพิ่งพี่บุญส่งวันก่อนเนี่ยเราเราทำอะไรไว้นะตรงเนี้ย
ก่อนเราทำ
ล่อแมลงจากธรรมชาติเนาะ
ล่อล่อมันแมลงธรรมชาติ
เราก็มีตะกร้า
ตะกร้า
มีกระบะพลาสติก
กระเป๋า
เสร็จแล้วก็มีเน็ตมีตะข่ายมี
มีตะข่ายแล้วก็
เสื้อเก่าตัวหนึ่ง
ครับ
แล้วก็มีอะไรอยู่ในนั้นนะครับมี
เศษอาหารเหนียว
แป้งข้าวเหนียวเศษอาหาร เอ
แล้วก็ก่ล้วย
อ กล้วยกากน้ำตาลอะไรพวกนี้แล้วก็มีน้ำหมักด้วยเนาะ
แล้วก็กากน้ำตาล น้ำหมัก
น้ำหมักที่มันเปรี้ยวๆหน่อยหนึ่งน้ำหมักผลไม้
ครับ พอไม่ได้กิน
เออเราเอามาไว้นี่ชายป่าเนาะ
ครับ
นี่ริมคลองเห็นไหมริมคลอง
ครับริมคลอง
แล้วก็มีอันนี้ป่าอะไรป่ามังคุด
ธรรมชาติ มังคุด
ป่ามังคุด แล้วทีนี้ก็นี่ไม่มีใครพ่นยาแล้วช่วงนี้เพราะว่ามันไม่มันมันมีมันยังไม่ออกดอก
มันยังไม่ออกดอก
อ่ะลองเปิดดูสิครับว่าผล ผลการ มาดักล่อมันเป็นไงครับ อ่าโอเค เนี่ยในนั้นเราเอาผ้า
อ่าแดง
นะเอาผ้าคลุมไว้
ครับ
แบบนะเอาผ้าคลุมไว้เพื่ออะไร
เดี๋ยวมันชื้นเดี๋ยวชื้นแล้วก็แล้วมันแห้งมันอะไรมัน
ให้มันชื้นไม่ให้มันแห้งเนาะ ถ้ามันแห้งมันเป็นไงมันแห้งมันก็กินหมดไวใช่ไหม
ได้มาครับกินหมดไว
อันนี้ให้มันเปียกพอเปียกปุ๊บมันก็ยังยังชื้นอยู่กลิ่นก็อยู่นานแล้วก็ แมงมันก็จะมาไข่เรื่อยๆใช่ไหมไข่หลายๆตัว
หลายตัว
ก็จะมีหลายๆรุ่นถ้าว่ามันเป็นอ่า
มันไม่มันไม่พร้อมกันตัวหนึ่งมา
มันไม่พร้อมกันเวลามันออกออกจาก
เนี่ยออกแล้วมันก็ไปแล้วตัวอื่นก็เข้ามาอีก
เออออกจากอาหารก็ออกไม่พร้อมกัน
ครับ
เวลาไข่ก็ไข่ไปพร้อมกันก็ทยอยสรุปแล้วก็จะมีไข่ทุกวันเนาะ
ครับ
อันนี้คือนี่คือการเริ่มต้นเลยสำหรับมือใหม่หนึ่ง อ่า มีไหมครับ
มีเยอะแต่คนสังเกต
อ๋อเดี๋ยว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 ดูนิดแป๊บหนึ่ง
มันขยำผลละ
อ่าแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับ
สีคือกัน สีคือกัน อืมคือกัน
นิ่งๆนะแป๊บหนึ่งนะ อ่าเดี๋ยวเราจะดูว่า ว่าตัวมันอยู่ยังไง มันมุดนะ
มุด นั่นนี่
มันไม่ชอบแสง
แทบแสง
มันยังเล็กอยู่ด้วยแหละนี่มันยังเล็กอยู่ด้วยแหละมันก็เลยมองมองมองกลมกลืนเนี่ย เนี่ย แต่ตัวใหญ่ๆก็มี
สีมันคือกันอืม อืม
นี่ไง
อืม
นี่ครับแมลงวันลายเนี่ยแมลงวันลายเนี่ยนี่
อืมเต็มเลย
นี่ใช่หมดเลยเนี่ยใช่หมดเลยเนี่ยตรงนี้
ครับ
เนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ ให้ดูฝั่งนู้นดิ นี่ของจริงนะครับไม่ไม่ได้เมคเลย นี่ลอกข้างนอกให้ดูเลยนี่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 เห็นไหม นี่นี่รุ่นใหญ่ตัวใหญ่กับเขาอ้วนเลยนี่ นี่ครับ ขอโทษขออภัยนะครับสำหรับ ท่านใดที่ไม่ไม่ชอบวิดีโอนี้แต่ว่า ภารกิจของเราเป็นไปเพื่อการศึกษาและก็การพัฒนา
ศึกษา
อ่าแล้วก็เผยแผ่เพื่อให้ อ่า คนที่สนใจเอาไป พัฒนาต่อยอด
ทดลอง ครับ
สามารถเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยง
นกเลี้ยงอะไรได้บนหมดเลย
นกเลี้ยงอะไรได้หมดเลยนะครับเพราะว่ามันมันมีประโยชน์จริงแล้วของเราที่ฟาร์มเราเนี่ยก็มีฟาร์มเนี่ยใช้
กิน
หนอนแมลงวันลายเป็นอาหารหลักของไก่เนาะไก่ชนเราเราเลี้ยงไก่ชนเนาะ
ครับ ไก่ชนไก่ชน
อ่านี่นะครับ เห็นชัดไหมครับนี่นี่คือแมลงวันลายนี่อายุประมาณอาทิตย์หนึ่ง เนี่ยอาทิตย์หนึ่ง ก็จากตรงนี้เราจะจะต้องนี่แหละครับ จะต้องเอาไปลงอาหาร เอาเข้าไปในโรงแล้วให้มันเดินออกมา
เดินออกมาแล้วก็ไป
พอเดินเดินออกมาปุ๊บก็เข้าโรงบิน
บิน
นะโรงบิน เห็นไหมครับนี่คือภารกิจ สำเร็จไหมครับพี่ผู้ทรง
สำเร็จนี่มันเรื่องเราคนยังว่าอยู่ที่คนทำ
ภารกิจสำเร็จนะครับ อ่าถ้าคนเข้าใจมันก็จะมานะครับ
<laughs> เข้าใจมา
มาแน่นอนเลย
ครับก็นี่ลูก
บางทีบางทีเรายังยัง ทำอาหารผสมยังไม่เสร็จเนี่ยมันบินมาเลยนะบินมาให้เห็นตัวเลย
ครับ อืม
บินมาเป็นตัวดำๆมาให้เห็นเลย
อืมตัวใหญ่นะนี่
นี่เห็นไหมครับ
นี่ผลไม้นี่นี่ผลไม้นี่นี่ลูกมะตาลูกอะไรนี่นี่นี่ใส่
นี่นี่ตัวเล็กๆนี่ก็มี อ่า นุสา นี่ตัวเล็กๆนี่ก็มี
เต็มเลยครับ
เนี่ยตัวเล็กแสดงว่ามันไข่หลายตัวไม่ได้ไข่พร้อมกันตัวเดียว ก็คือตัวหนึ่งไข่แล้วก็ไปแล้วก็ตัวใหม่มาก็มาไข่ ไข่ทิ้งไว้แต่ตอนคนอยู่ตอนมีอะไรรบกวนมันไม่มาหรอกมันจะมาตอนเงียบๆแอบมาแล้วก็เราปิดปิดกระไอปิดกระเบื้องเอาไว้ใช่ไหม
ครับ
มันก็มุดเข้าไปขนาดไอ บ่ออะไรนะ บ่อไอ
แป้ง
บ่อหมักอะ
บัวมัก
บ่อไอ น้ำจุลินทรีย์น้ำ อี เอ็ม อะน้ำหมักอะ บ่อน้ำหมักอะถังหมักอะ
ทั้งมัน
ซ่อนไว้อยู่ในห้องอะ
มันก็ยังมา
มันยังแอบเข้าไปในห้อง เจาะรูแบบแบบรูที่มันมีรอยเจาะอยู่เล็กๆเดิมอ่ะมันมุดเข้าไปแล้วก็ไปไข่อยู่ตามฝาถังอ่ะ
ครับ
แล้วก็อยู่ในถังหมักเต็มไปหมดเลย
นี่นะนี่นี่ตัวกำลังไข่กำลังเพียบเลยนี่
นี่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 อันนี้เนี่ยอันนี้คือที่ที่อยู่ที่เสื้อไอ้ที่เสื้อเนี่ย มันไข่อยู่บนเสื้อ เนี่ยมันไข่อยู่บนเสื้อ
แล้วมันก็ตายลงอาหาร
แล้วมันก็ไต่ลงอาหารเนี่ยนี่นี่คืออีกรุ่นหนึ่งตัวเล็กๆเนี่ย
ครับ
โอเค ภารกิจนี้ถือว่าสำเร็จการอะไรนะครับ
สำเร็จ รอมวันในป่า
การมาล่อล่อแมงวันจากธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติ
จากธรรมชาติแล้วก็ อ่าต่อไปก็นำไปขยายเข้าในโรงเรือน แล้วก็จากโรงเรือนก็ขยายสักรุ่นสองรุ่น ก็จะเต็มโรงเรือนแล้วทีเนี้ยอ่าล่อทั้งในธรรมชาติก็มีในโรงเรือนก็มีแล้วก็จับจับมันขังไว้ในในมุ้งใช่ไหมแล้วให้ไข่ในมุ้งต่อไปโอเคนะครับขอบคุณพี่ส่งครับที่แบ่งปันนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ